สวัสดีค่ะ วันนี้มีเคล็ดลับผิวสวยจากมะขามมาฝากถึง 2 สูตรด้วยกันค่ะสำหรับใครที่มีริ้วรอย ตีนกาหน้าหมองคล้ำ เป็นฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวเรียบเนียนไม่เสมอกัน ไม่ควรพลาด 2 สูตรนี้เลยค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง MadamJane ด้วยนะคะ เรามาเริ่มสูตรแรกกันก่อนเลยค่ะ สูตรนี้สำหรับลดริ้วรอยตีนกานะคะ ใช้มะขามเปียก1กำมือค่ะ จากนั้นเราจะขยำกับนมนะคะสำหรับมะขามเป็นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว และอุดมด้วยวิตามิน A วิตามิน B และวิตามิน C ซึ่งล้วนแต่มีประโยชน์ต่อผิวมากเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมี AHA ซึ่งเป็นกรดผลไม้จากธรรมชาติ ที่จะช่วยผลัดเซลล์ผิว ให้ผิวเก่าหลุดลอกและเผยผิวใหม่ที่กระจ่างใสขึ้นนะคะ และในส่วนของนมมีไบโอตินและวิตามินมากมายเลยค่ะ ที่เป็นประโยชน์ต่อผิว ซึ่งจะช่วยเพิ่มคอลลาเจนให้แก่ผิว ต้านริ้วรอย ช่วยให้ผิว firm ขึ้น และช่วยกระชับรูขุมขนได้ดีทีเดียวค่ะ พอเราขยำมะขามกับนมจนได้ที่แล้ว จากนั้นก็นำไปกรองค่ะ จะกรองด้วยกระชอนทีแบบนี้ หรือจะกรองด้วยผ้าขาวบางก็ได้นะคะพอกรองจนได้เนื้อมะขามกับนมแล้ว ต่อไปเราจะใส่น้ำผึ้งค่ะสำหรับน้ำผึ้งก็มีประโยชน์ต่อผิวมากเลยทีเดียวค่ะ เพราะในน้ำผึ้งมีสารอาหารมากมายเลยนะคะ ซึ่งจะช่วยทำให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งกร้าน นอกจากนี้น้ำผึ้งยังช่วยต้านเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของโรคผิวหนัง เป็นสาเหตุของสิวอีกด้วยนะคะ พอเราคนจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว จากนั้นก็หาขวดมาใส่ได้เลยค่ะสำหรับวิธีใช้ก็ใช้พอกหน้าและลำคอ ทาไว้ 15 นาทีแล้วไปล้างออกค่ะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้มีความอ่อนโยนสามารถใช้ได้ทุกวันเลยค่ะ และถ้าไม่มีเวลาอย่างน้อยสัปดาห์หนึ่งควรใช้สัก 2-3 ครั้งนะคะ ซึ่งการพอกหน้าจะช่วยกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิว ให้ผิวเก่าหลุดลอกและเผยผิวใหม่ที่กระจ่างใสขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาทำอีกหนึ่งสูตรกันเลยนะคะ และสูตรนี้ก็เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวเรียบเนียนไม่เสมอกันนะคะ ใช้มะขามเปียก1กำมือประมาณนี้ค่ะ เราจะขยำมะขามเปียกกับน้ำอุ่นก่อนนะคะ ซึ่งถ้าเราใช้น้ำอุ่น เนื้อมะขามจะออกมาได้ดีกว่าใช้น้ำเย็นนะคะ ทยอยใส่น้ำอุ่นลงไปค่ะ ใช้ช้อนบี้ จากนั้นก็ใช้มือขยำนะคะ สำหรับมะขามก็เป็นเคล็ดลับความงามที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยค่ะ ก่อนที่เจ้าสาวจะเข้าพิธีแต่งงานก็จะมีการขัดผิวด้วยมะขามนะคะ ซึ่งมะขามเปียกจัดได้ว่าเป็นสมุนไพรที่มี AHA ซึ่งเป็นกรดผลไม้จากธรรมชาติ ซึ่งจะช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ผิวที่ตายแล้วหลุดลอกออก และเผยผิวใหม่ที่กระจ่างใสขึ้นนะคะ นอกจากนี้มะขามเปียกยังเป็นอาหารผิวชั้นดีเลยค่ะ เพราะอุดมด้วยวิตามิน A วิตามิน B2 และวิตามิน C ซึ่งจะช่วยลดความหมองคล้ำ ลดฝ้ากระให้ดูจางลง หลังจากที่เราขยำมะขามจนได้ที่แบบนี้แล้ว จากนั้นก็นำไปกรองค่ะ จะกรองด้วยผ้าขาวบางหรือจะกรองด้วยกระชอนแบบนี้ก็ได้ค่ะ และตอนนี้เราก็ได้เนื้อมะขามที่ละเอียดแบบนี้แล้วค่ะ ต่อไปเราจะใส่โยเกิร์ตนะคะ สำหรับโยเกิร์ตก็คือนมที่ผ่านการหมัก ซึ่งจะมีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์มากเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมี AHA ซึ่งจะช่วยกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิว ช่วยทำให้ผิวที่ขึ้นใหม่แข็งแรงขึ้น โยเกิร์ตยังช่วยปรับสมดุลผิวให้ผิวมีสุขภาพดี มีความนุ่มเนียนขาวใส และยังช่วยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ พอคนเข้ากันดีแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ สูตรนี้ก็จะเก็บไว้ได้นานนะคะ ถ้าใส่ในตู้เย็นค่ะ สำหรับวิธีใช้ก็ใช้ทาทั่วบริเวณใบหน้านะคะ จากนั้นทิ้งไว้ 15-20 นาที แล้วไปล้างออกค่ะ ซึ่งสามารถใช้ได้บ่อยครั้งตามต้องการเลยค่ะ อย่างน้อยสัปดาห์หนึ่งก็ควรใช้ 2-3 ครั้งนะคะ ซึ่งการผลัดเซลล์ผิวโดยธรรมชาติแล้ว ร่างกายจะผลัดเซลล์ผิวทุก 21 วันค่ะ แต่ถ้าเรามีอายุมากขึ้นแล้ว การผลัดเซลล์ผิวก็จะลดลงค่ะ เราจึงกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวนะคะ ลองใช้ 1 สัปดาห์ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ อย่าลืมลองไปทำดูนะคะ สำหรับผู้ที่เป็นฝ้าแดด รอยสิว จุดด่างดำ หน้าเรียบไม่เสมอกัน ไม่ควรพลาดสูตรนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง MadamJane ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ